ไปดูประเทศเพื่อนบ้านผมไปนั่งอ่านวันนี้ข้อมูล มีที่ปรึกษาด้านอสังหาริมทรัพย์ คนสำคัญ เป็นอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีคลังประเทศกัมพูชาใช้ชีวิตในการศึกษาดูงานในเอเชียแปซิฟิกมาอย่างยาวนาน ไม่มีประเทศไหนคุ้มทุนในการที่จะปล่อยเช่าแบบนี้รวมทั้งการเช่าที่ดิน 99 ปี ไม่เคยมีประเทศไหนทำแบบนี้แล้วประสบความสำเร็จเคยทำมาแล้วก็เจ๊งทั้งนั้น แต่ไทยกำลังจะดื้อดึงเพราะว่าหาว่าไทยเนี่ยเป็นเมืองหน้าด่านที่สามารถเข้ามาได้ง่ายมีแหล่งทรัพยากรสมบูรณ์มาก ดังนั้นนี่ ไปศึกษาจากต่างประเทศผมยกตัวอย่างมาเลเซียก็ได้ มาเลเซียเนี่ยให้เช่าคอนโดระยะยาวเหมือนกันแต่เขากำหนดเพดานการเช่านะการซื้อนะ ไม่ใช่ว่าจะถือเงินกี่บาทกี่บาทมาซื้อก็ไม่ได้ ซื้อขั้นต่ำต้อง70ต้อง17 ล้านขึ้นไป กลายเป็นว่า มาเลเซียที่ประกาศเรื่องนี้มา10 ปีการซื้อก็ไม่ได้สูงมากขึ้นเพราะถูกกำจัดเพดานเรื่องของการซื้อ ราคาขั้นต่ำต้อง17 ล้านแต่ความหมายก็คือว่าถ้าแบบนั้นมันก็เสี่ยงอยู่ดีใช่ไหม ถ้าเมืองไทยทำแบบนั้นนักลงทุนต่างชาติหรือแม้แต่กลุ่มมาเฟีย กลุ่มอิทธิพลยาเสพติดเข้ามาในเมืองไทยแล้วประกาศซื้อคอนโดทั้งโครงการเลย กลายเป็นเมืองขึ้นย่อมๆเลยนะใช่ไหม เอาแค่ไม่มีพื้นที่ทุกวันนี้มาเฟียต่างชาติยังเข้ามาอยู่ในเมืองไทยมาฆ่ากันเองที่เมืองไทยมีข่าวอยู่มากมายเลยใช่ไม่ใช่ นักค้ายาเสพติดสำคัญมาถูกจับที่เมืองไทยเพราะเมืองไทยหลบซ่อนตัวง่ายตรวจสอบยาก ตรวจสอบง่ายอยู่แหละแต่เผอิญเส้นทางระหว่างทางเนี่ยมันสามารถติดสินบนได้การอยู่รอดก็เลยอยู่ได้ มันกลายเป็นว่า พอนโยบาย ให้เช่าที่ 99 ปีนโยบายขยายเพดานการซื้อคอนโดมันกลายเป็นสุ่มเสี่ยงที่ไทยจะเสียเมืองคล้ายๆกับเมืองทอยที่ไปเชิญม้าไม้เข้ามา คำนึงถึงการลงทุน พอคำนึงถึงการลงทุนของต่างชาติ ประเทศก็เสียหาย หวังเงินในการจับซื้อจับจ้าง คุณโสพลเนี่ย คุณโสพลโพธพรโชคชัย รวมทั้ง นักวิเคราะห์ทางอสังหาริมทรัพย์หลายท่านเนี่ย ต้องขออภัยไม่ได้มีโอกาสได้อ่านให้ฟังเขาบอกว่ามันไม่คุ้มที่ประเทศจะไปเสี่ยงแบบนั้น ถึงแม้เขาเห็นด้วยว่าต้องมีการลงทุนต่างชาติทุนต้องเข้ามาแต่การออกนโยบายให้เช่าที่ 99 ปีมันต้องสร้างเงื่อนไขเพิ่มอีกมากมาย เงื่อนไขรวมทั้งการจัดเก็บภาษีเพิ่มรวมทั้งเงื่อนไขต้องเยอะมากกว่าในสิ่งที่เป็นอยู่ คอนโดด้วย อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้สร้างคอนโดเนี่ยต่างชาติเข้ามาไม่ได้มาแบบธรรมดา คือถ้ามาอยู่อาศัยเป็นผู้สูงอายุอยู่อาศัยก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่วันนี้ไทยสามารถเปิดประตูเข้ามาอย่างง่ายดาย นักค้ายาเสพติด นักลงทุนอาชญากรรมระดับโลกเคยมาอยู่ที่นี่ ทีมงานของผมที่ใกล้ชิดกันเคยจับพ่อค้าอาวุธคนที่สำคัญที่สุดในโลกได้ที่เมืองไทย เป็นคนที่รัสเซียก็ต้องการเป็นคนที่อเมริกาก็ต้องการ ถ้าเอ่ยชื่อไปนี่พวกท่านรู้จักดี ถูกจับที่เมืองไทยโดยทีมงานของพวกเราเองใกล้ชิดกัน จับโดยละม่อมก็ไม่ใช่ เพราะละม่อมแก ดาบในดาบละม่อมแกเสียแล้ว จับโดยพวกเรานี่แหละ <laughs> จับโดยพวกผม นี่เห็นไหมพ่อค้าอาวุธระดับโลก ยังหนีมาอยู่ที่นี่อยู่ได้เป็นหลายสิบปีแล้วใช้ไทยเป็นเครือข่ายในการเชื่อมโยงจัดการบริหารจัดการการซื้อขาย ดังนั้นถ้ายังเปิดขนาดนี้ สิ่งที่คำนึงถึงก็คือว่า ขบวนการในการ เข้ามาซ่อมถุงกำลังจัดการกำลัง ในการทำให้เป็นเมืองเมืองหนึ่งที่ไม่ใช่เมืองของคนไทยคนไทยจะกลายเป็นพลเมืองชั้น3ขึ้นมาทันที เป็นพลเมืองชั้น3ในประเทศของตัวเอง ไม่ใช่แค่พลเมืองชั้น2นะ ในเขตของเขาเนี่ยเขาจะกลายเป็นพลเมืองชั้นหนึ่งพี่น้องเห็นที่ลาวไหมสามเหลี่ยมทองคำเห็นไหม เห็นเจ้าอะไรไหม ไม่เอ่ยชื่อแก มาจากแผ่นดินใหญ่ แล้วไปเช่าที่ ประเทศลาว 99 ปีแล้วต่ออายุได้ด้วยเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษเขาทำอะไรอ่ะ เข้าไปในเมืองนั้นเนี่ยคล้ายเมืองจีนเลย เป็นจีนล้วนๆเลย มีบ่อนคาสิโนมีอะไรทุกอย่าง รวมทั้งเป็นที่กักตัวของพ่อค้ายาเสพติดระดับใหญ่ที่เกี่ยวพันกับการเมืองใน3ประเทศเพราะมันสามเหลี่ยมทองคำ เจ้าอะไร <laughs> ผมไม่พูดนะ <laughs> นี่ไงลักษณะก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันถ้าสมมุติ ผมก็เลยมาคิดต่ออ๋อสงสัยเป็นแบบนี้ เพราะอะไร เพราะคุณเศรษฐาทวีสินบอกว่าเดี๋ยวผลักดันคาสิโนให้ถูกกฎหมาย ผลักดันคาสิโนให้ถูกกฎหมายเช่าที่ได้99 ปีไอ้99 ปีนี้ก็ทำบ่อนคาสิโนเสียเลยให้ต่างชาติมาทำบ่อนคาสิโนเสียเลยใช่ไม่ใช่ นี่มันกลายเป็นว่าไอ้ที่คิดวางแผนกันมาเนี่ย มันพยายามไทยดึงไทยดันไทยเข้าไปสู่ในสภาวะที่ ตกเป็นเมืองขึ้นโดยปริยายทั้งที่ประเทศไทยสู้รบกันมาอย่างยาวนานไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศใดในโลกใช่ไม่ใช่ แล้วแบบนี้เขาจะเรียกขายชาติไหม แบบนี้เขาจะเรียกขายแผ่นดินไหม แบบนี้มันก็ไม่ต่างจากที่เขาบอกว่าขายชาติขายแผ่นดิน เป็นนโยบายที่ยกแผ่นดินให้คนอื่นมาอยู่ เป็นนโยบายที่ นายทุนรวยจากการขายบ้านขายคอนโดแต่ประชาชนประเทศตัวเองกลายเป็นพลเมืองชั้น2ชั้น3ที่แม้จะเข้าไปในเขตของเขาก็ไม่ได้ เข้าไปในพื้นที่ของเขาก็ไม่ได้ทำมาหากินกับเขาก็ไม่ได้เพราะถ้าเขามาอยู่กันเป็นร้อยเขาก็ต้องกินอาหารของเขาไม่ได้กินอาหารของไทยรปภ.ดูแลเขาก็ต้องพูดภาษาเดียวกัน นี่ยังไม่รวมว่า ร้านตัดผม รถขนส่งโดยสารมันก็ต้องเป็นสื่อสารของเขาใช่ไม่ใช่ ที่พูดอย่างนี้เนี่ยเพราะว่ามันเกิดขึ้นที่ภูเก็ตไง มันเป็นไปแล้วมันมีมาแล้ว ดังนั้นนี่ วิกฤตครั้งนี้ที่เศรษฐาทวีสินพูดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเรื่อง 99 ปีเรื่องขยาย เพดานการเช่าคอนโดซื้อคอนโดแต่ก่อนมัน 49% ตอนนี้จะขยับเป็น 75% ในเชิงพฤตินัยก็สมรู้ร่วมคิดกันก็ครบ 100% ขึ้นมาทันที มันจะกลายเป็นพื้นที่แห่งใหม่ที่เหมือนถูกแบ่งแยกดินแดนในประเทศไทย นักลงทุนเขาบอกว่า ไอ้ที่อ้างว่าต้องขยายเวลา 99 ปีเนี่ย เศรษฐาหรือนัก ฝ่ายรัฐบาลอ้างว่าเพื่อให้นักลงทุนได้มั่นใจเวลามาลงทุนระยะยาวจะกล้าลงทุน มันมีที่ไหนลงทุน 99 ปีจะคุ้มทุน จุดคุ้มทุนไม่ใช่อยู่ 10 ปีหรือ 20 ปีเหรอ ถ้าจุดคุ้มทุนมันอยู่ที่ 99 ปีเนี่ย มันก็ชั่วอายุคนหนึ่งคนเลยใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยจุดคุ้มทุนไม่อยู่เวลา 99 ปี ขยายความมั่นใจไม่มีหรอกใครมาลงทุนแล้วขาดทุนตลอด 99 ปีมาได้กำไรปีที่ 100 ดังนั้นจุดคุ้มทุนมันไม่เกิน 10 ปี 20 ปีหรือ 30 ปีมันก็คุ้มทุนแล้วใช่ไม่ใช่ การลงทุนถ้าหวังว่า 99 ปีจะคุ้มทุนก็ไม่ต้องลงทุนแล้วครับนักลงทุน มันก็เจ๊งตั้งแต่คิดแล้ว ดังนั้นเนี่ยการลงทุนมันจะคุ้มทุนอยู่ 20-30 ปีที่ผ่านมาเขาให้เช่า 50 ปีกำไรที่เหลือก็คืออีก 30 ปีหรือ 20 ปีเขานักลงทุนเขาก็มีกำไรละ มันก็มีออปชั่นในการที่จะพิจารณาต่อเนื่องดูจากพฤติกรรมดูจากการลงทุนแต่ถ้าผูกขาด 99 ปี เรื่องนี้อันตรายมาก หลายรัฐบาลพยายามผลักดันเรื่องนี้แต่ผมคิดว่าเราในฐานะประชาชนคนไทยพี่น้องคนไทย ควรจะตั้งข้อสังเกตและติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด ไม่งั้นภาวะ ภาวะเสียแผ่นดินโดยปริยายจะคล้ายๆม้าไม้เมืองทรอยกำแพงเมืองไทยที่เข้มแข็งมาโดยตลอด ข้าวปลาอาหารที่อุดมสมบูรณ์มาโดยตลอดเขาบุกยังไงก็ไม่เข้า แหล่งอุดมสมบูรณ์ทรัพยากรของประเทศทำยังไงก็ไม่สูญเสีย ถ้าเชิญเข้ามาเป็นม้าไม้เมืองทอยก็จะกลายเป็นสูญเสียแบบเมืองทอยเชิญกองทัพจากกรีกเข้ามาใช่ไหมครับ เขาพยายามผลักดันเรื่องนี้ วาระนี้ เข้าในสภาโดยเร่งด่วนดังนั้นเนี่ยนอกเหนือจากบ่อนคาสิโนที่เราต้องติดตามที่ต้องเข้าสภา บ่อนคาสิโนเข้าสภา กฎหมายนิรโทษกรรมเข้าสภา กฎหมายเช่าที่ดินเข้าสภากฎหมายเช่าคอนโดเข้าสภา เราต้องติดตามเรื่องนี้หลายเรื่องพร้อมๆกันในการเข้าสภารอบนี้พี่น้องท้อไม่ท้อ ท้อไหม ไม่ใช่ถามว่าพร้อม ท้อไหม <laughs> ผมคิดว่าไม่มีอะไรที่พวกเราจะ ถอยสู้มาขนาดนี้ ต้องเดินหน้าศึกษาข้อมูลกันเพิ่มเติมเรื่องนี้เรื่องสำคัญนะครับเรื่อง AEC เรื่องของให้เช่าที่ เดี๋ยวผมคิดว่าต้องเชิญนักวิชาการที่ชำนาญเรื่องนี้โดยเฉพาะมาพูดคุยกันในวันเสาร์อาทิตย์เป็นวงเสวนาที่ให้ข้อมูลกันเหมือนที่เราเคยจัดให้อาจารย์เจตมานะครับเดี๋ยวส่วนจะเป็นวันไหนจะได้ชี้แจงพี่น้องให้ทราบอีกทีหนึ่งเรื่องนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราติดตามไม่ถอยใช่ไหมครับ